ชมสวนเบิ่งแน่ว่า มีอหย่างแน่ของมีคิดฟาร์มนี่
ได้ค่ะ ค่ะ
บ่ได้เฉพาะดอกเก๊กฮวย
ค่ะ
ปะติดตามเบิ่งครับเพิ่นมีอีหยังแน่เฮาไปเสาะหาเบิ่งครับเพิ่นปลูกอีหยังแน่เฮ็ดจังไดแหน่
ค่ะเชิญค่ะเขือเทศราชินีของเราเลยค่ะ
ครับ มะเขือเทศ
ราชินีค่ะ
อ๋อจังไหนคือว่าราชินีมันเป็นแบบใดเป็นพันธุ์แบบใดครับ
เป็นพันธุ์นี่นะคะเป็นพันธุ์กินสดได้ค่ะ
เป็นหน่วยแบบใด
กินสดกินเฮ็ดอ่าสลัดค่ะเฮ็ดเป็นพวกสลัดสลัดอ่าเป็นเฮ็ดแซนด์วิชหรือสิเอาไปอ่าปิ้งย่างบาร์บีคิว
อ๋อ โอ้คือปลูกได้ดกคักดกแน่แต่บัดนี้เนาะ
ค่ะ งามค่ะ
โอ
อ่าของเฮาที่คือเฮาแปลงของเฮาจะเป็นเตรียมดินนะคะปรุงดินเองค่ะ
้ อ๋อ ครับครับ
ค่ะ โดยเน้นอินทรีย์ค่ะ
คือปลูกอยู่นี่เฮาปลูกไว้กินนำ
แม่นค่ะ ปลูกกิน
ก็เลยบอกคำว่าอินทรีย์เนี่ยคือเฮาปลูกไว้กินนำ
แม่นค่ะเฮาเหลือเฮ็ดเฮ็ดเฮาเหลือกินเฮาจั่งได้ขายเนาะค่ะ ค่ะปลูกทุกอย่างที่เฮากินกินทุกอย่างที่เฮาปลูกนะคะ
อ๋อ นี่คือเป็นแนวความคิดของมีคิดฟาร์ม
แม่นค่ะ
เปิดได้ไหมตอบได้อีหลี
ได้ค่ะ
อ๋อนี่คือผลผลิตที่เพิ่นลงมือเฮ็ดเนาะครับเนาะความเพียรพยายามของการเกษตรพี่น้องดกคักดกแหน่อืมคักอีหลีกำลังสุก
ค่ะ
กำลังนั่นถ้าลูกหน่วยสุกของเพิ่นนี่สิออกประมาณนี้เนาะครับเนาะนี่เนาะนี่เนาะสี
จะแดงก็นี่ค่ะ จะสีแดง
อ๋อหน่วยสุกเพิ่นสีแดงครับก็นี่
แดงก็นี่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เก็บไปแล้วค่ะเก็บไปจำหน่ายแล้วค่ะ
อืม เอ้าบ่
<laughs>
<laughs> ที่เห็น
ค่ะอ่าทั้งนี้จะเป็นพันธุ์สีเหลืองนะคะ
โอ้ อืมครับ
ค่ะหน่วยดกแห้งค่ะไม่หักแล้วค่ะ
อืม ตัวนี้ติ
ดกจนไม่หัก <laughs>
โอ้การปลูกเฮาขยายพันธุ์มาจากไหนเฮาเอาพันธุ์มาจากไหนครับนี่ครับจังไหน
พันธุ์เฮาเอาเมล็ดพันธุ์เฮาซื้อเมล็ดพันธุ์มานะคะเฮาก็
อืม
มาอั่นเพาะใส่ถาดถาดหลุม
อืม
แล้วเฮาก็เอาลงปลูกค่ะ ได้อายุประมาณอ่ายี่สิบมื้อเฮาเพาะใส่ถาดหลุมได้ประมาณยี่สิบมื้อเฮาก็ลงปลูกเลยค่ะ
อ๋อ ครับ อืมเป็นอยู่นี่ปลูกแบบผสมผสานกับเนาะ
แม่นค่ะ
ปุ่นนะครับ
สะระแหน่เฮาปลูกเที่ยเดียวเฮากินได้ทั้งปีเลยนะคะตะกี้เฮาก็มาจากแปลงดินล่ะค่ะ
ครับผม
แปลงดินแล้วเฮาก็มาเฮ็ดแปลงบล็อก แล้วเฮาก็มาเฮ็ดแปลงยกสูงแบบซี้เฮาฮู้เฮาเฮาเฮ็ดมาทุกแปลงแล้วเนาะค่ะ
อืม ครับผม
ความแตกต่างของแปลงนี่ก็คือว่าแปลงยกสูงนี่เขาจะระบายน้ำได้ดีในหน้าฝน
อ๋อเหตุผลตรงนั้น
ค่ะ แม่นค่ะเฮาช่วงหน้าฝนนี่สิปลูกผักยาก
อืม
เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดแปลงอยู่กับพื้น เขาจะมีความชื้นหลาย แล้วบัดนี้เฮาปลูกผักเนี่ยค่ะ ปลูกผักเป็นปลูกผักอายุสั้นรากเขาจะอ่อนแอค่ะ
ครับผม
ค่ะพอตั้งเฮามาเฮ็ดแปลงยกสูงจังซี่เฮาปลูกได้ทุกฤดูกาลค่ะบ่ว่าจะเป็นหน้าหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวเขาจะมีกินอยู่ตลอดค่ะ
อ๋อ ครับ อืม มีกินถ้าปลูกหลายได้ครับบัดนี้
เฮาก็ไปขายค่ะ ไปขายเองเลยค่ะ
อ๋อ ขายเองกันเบิดบ่ครับ
แม่นค่ะเฮามีตลาดโคกหนองนาอยู่อ่า ตลาดอ่าเทศบาลตำบลนาโพนะคะ
นั่นคือเฮาเอาผลผลิตจากสวนของเฮา
แม่นค่ะ
เหลือกินก็คือได้ขาย
ค่ะ
สร้างรายได้ให้เจ้าของเป็นคำถามอยู่แล้วเนาะครับเนาะเฮาปลูกแล้วเฮาปลูกไปกินแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เฮาไปสามารถสร้างรายได้ได้บ่ได้จริงบ่ครับ
ได้จริงค่ะ
แบบใดครับมีแรงบันดาลใจอันใดคืออยากมาเฮ็ดเกษตรครับมีแรงบันดาลใจแบบใด
ที่แรกนะคะ
ครับ
อ่าเป็นแม่ค้าเป็นแม่ค้าขายของในนำโรงเรียนจั่งซี้นะคะอ่าบัดทีนี้ยายก็ไปขายนำเราน่ะต้องยกหม้อเยอะๆจั่งซี้แหมค่ะยายน่ะต้องเข้าโรงบาลทุกเดือนต้องไปโรงบาลทุกเดือนเลยเดะค่ะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่ายายปวดขาพอตอนนั้นก็เลยว่าเอาเราก็ลองมาเฮ็ดเกษตรเบิ่งเปียงเพราะว่าอ่าคือเป็นอาชีพอิสระของเราเนาะค่ะเรามีที่อยู่แล้ว
ผม เป็นเจ้านายตัวเอง
แม่นค่ะแล้วเราก็เลยว่าลองมาเฮ็ดเบิ่งบ่จักตั้งหนึ่งว่าเราจะเฮ็ดได้บ่เพราะว่าพ่อกับแม่มีพื้นฐานในการทำเกษตรอยู่แล้วเนาะค่ะก็เลยมีแรงบันดาลใจคือว่าแม่บ่สบายนี่ล่ะค่ะ
ผม อืม
คือได้ไปโรงบาลทุกเดือนเลย
คือคือจากการไปยกของหนัก
แม่นค่ะยกหม้อหุงข้าวหม้อละห้าลิตรเจ็ดลิตรเนี่ยค่ะ
อืม อือๆ
ต้องยกมื้อละหกเจ็ดหม้อค่ะบัดนี้ก็เลยการเป็นการปวดขาพอแต่แม่มาเฮ็ดเกษตรตรงนี้แล้วนะคะบ่เคยได้เข้าโรงบาลอีกจักเที่ยค่ะอยู่กับเกษตร
อืม คือแสดงว่าสีเห็นพืชสีเขียว
ค่ะ
สีเขียวเป็นสีที่ช่วยได้รักษาโรคภัยได้คือกัน
ค่ะ
แม่คือแข็งแรงดีแท้
แก
อยากได้ให้มามีเงินเดือนกินไปน้อ
ได้กินแล้วค่ะเงินเดือน <laughs>
โอ้แข็งแรงสิ
ได้กิน กินหลายปีแล้วค่ะเงินเดือนนะ
แสดงว่าผู้เฒ่ารุ่นนี้แข็งแรงอีพ่ออีแม่รุ่นนี้แข็งแรงเนาะเด่นเนาะ
แต่กี้แม่ว่าแข็งแรงนั่นแหละแม่เป็นขายของขายไอ้ไอ้อาหารตามสั่งเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดอิหยังลูกพาไปเฮ็ด
ครับ ครับ
มีแต่เที่ยวหาแต่หมอ
อ๋อ
บัดนี้แม่ไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดหยังมันมีแต่ผักผักก็มีแต่ผักยาผักสารพิษปลอดมันบ่ปลอดสารพิษคือเฮาเฮ็ดเนาะ
อืม
บัดนี้แม่ก็เลยว่าเฮ็ดได้ก็มีแต่เที่ยวไปหาแต่หมอลูกเซาเฮ็ดซะมาไข้ดู
อืม
เขาก็เลยพามาเฮ็ดสวน
อืมๆครับ
มาเฮ็ดสวนบ่ได้เที่ยวหาหมอจักเที่ยปลอดสารพิษเฮาเฮ็ดเฮานี่บ่มียาบ่มีหยังเลยค่ะเฮ็ดปีแรกนั่นต้มใบกระเดาใบสะเดา
อืม ครับ ครับ
ยาเมายาสูบนี่แหละค่ะ
ครับ
วันนี้ไปซื้อแต่เพิ่นหลายก็เอามันก็ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะค่ะของในในนั้นเนาะ
ครับ ครับ
แต่ที่ซื้อห้าบาทก็เพิ่นก็ขึ้นไปสิบบาทนี่ก็เลยมาปลูกของเจ้าของเองต้นยาสูบนี่ค่ะ
อ๋อ ครับ
ปลูกอยู่ในแปลงตะกี้ปลูกสองต้นได้ว่าไม่น้อยเด้อค่ะมาซอยไว้มาหั่นไว้หั่นไว้ฮะก็มาแซ่
อืม อื มครับ
กับน้ำส้มควันไม้น่ะสีดประจำน่ะ
อื
มือเว้นมือสีดเนี่ย
ม อ๋อ
เป็นแมงลงบักเขียบักหยังเลยสีดวันนี้เพิ่นเพิ่นฮู้ว่าเฮาเฮ็ดปลอดสารพิษผู้ใดเพิ่นก็อยากกินน้ำนะคะ
อ๋อ
จ้ะ
มีแต่ผู้อยากกิน
แม่น
เหลือกินได้ขายตัวหันแม่คำว่าสั้น
แม่นแม่นค่ะ
ปลูกหลายได้ขาย
แม่น
ได้เงินน้ำตัวนี้แม่เนาะแม่
ได้เงินนำพร้อมค่ะปลูกพ้ร้อมได้ขายพร้อมเหลือกินเฮาก็ได้ขาย
โอ ยแน่นอน มีรายได้ทุกมื้อบ่แม่
มีรายได้ซุมื้อค่ะ
ป้าแสดงเก็บผักไปขายทุกมื้อ
<laughs> แม่นเก็บผักไปขายทุกมื้อค่ะ
มาซื้อผู้มากินกับบ่คิด
บ่เพิ่นก็บ่คิดเฮากินเฮาก็บ่คิดนะคะเฮากินให้เมืองได้เลยในสวนเฮาเนี่ย
อืม ครับ
เนี่ย
โอ้แน่นอนแน่นอน
ผู้ลางคนเพิ่นซื้อไปเอาคือบ่ล้างแหน่เอายายว่าปลอดสารพิษแล้วเนาะยายว่านั่นเนาะเอากะล้างแหน่หามีฝุ่นมีหยังยาย <laughs>
<laughs> โอ้ดีครับ
เออก็ว่าได้เที่ยวหาหมอจักเที่ยได้แล้วค่ะแข็งแรงอยู่แต่ว่าหักงอม
อ๋อ
หลังเนี่ยมันงอมมาแต่ใดเนาะค่ะ
ไปตาม
จ้า
ไปตามช่วง
จ้า
วัยเนาะ
จ้า
โอ้หนาวธรรมดาละแม่
น้ำส้มควันไม้ครับ
น้ำส้มควันไม้
ขวดไม้ ครับ
ค่ะ
โอ้เอามาจากใสเห็นไหมมาได้จากไหนประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้ไปใส่อีหยังนะครับ
ไล่แมลงได้ค่ะ
มาไหม
อ่าใส่แผลก็ได้ค่ะ
อ๋อ
น้ำกัดเท้าจั่งซี้ค่ะ ได้ค่ะ
ใส่รักษา
อ๋อ
ค่ะ เราอยู่ทุ่งจั่งซี้เนาะค่ะ ยุงก็จะมาตอมมากัดเนาะค่ะ
ครับผม
เราใช้ ใช้ฉีดพ่นนี่ยุงจะบ่เข้ามาใกล้เราเลยเดะเนี่ยค่ะ
ก่อนสิได้มาเป็นน้ำส้มควันไม้นี่ เฮาเอามาวัตถุดิบน้ำนี่มาจากไสจังสิเป็นแหล่งกำเนิดของมันเอามาจากไสครับ
ค่ะ เรามีเตาอบถ่านเนาะค่ะ
จากกัน สำคัญ
อ๋อเตาอบถ่าน
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับ
เตาถ่าน
เตา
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 ถ่าน
ถ่าน
เผาถ่านวางเอง
เตาเผาถ่านค่ะ
เผาถ่าน
แต่ว่าเราใช้แบบอบค่ะ
แบบอบถ่าน
อ๋อใส่แบบอบ
ค่ะ
ครับ
บ่แม่นแบบเผาทั่วไป
แม่นค่ะ
มันเผา
เตาอบถ่านเนี่ยได้มาจากทางไหนมีความคิดมาจากทางไหน
อาจารย์
อ๋อ
อ่า เราไปอบรมเนาะค่ะ อยู่ อั่น อยู่ที่หนองบุญมาก
หมกมุ่นมาก
ครับ
บัดทีนี้พอแต่นั้นเพิ่นก็มี อ่า ต้นแบบให้เบิ่ง มีโมเดลให้เบิ่งว่านี่คือเตาอบถ่าน
ครับผม
ที่สามารถอบ อ่า อบถ่านได้จั่งซี้นะค่ะ บ่แม่น อ่า การเผาโดยตรงเนาะค่ะ
อ๋อเป็น
ค่ะเราใช้กิ่งไม้เล็กเล็กมา อั่น เผาก็ได้ค่ะ บ่ต้องใช้ไม้ใหญ่
ที่เห็นอยู่ข้างหลังนั่นแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ อบกล้วยออกก็ออกมาเป็นกล้วยค่ะค่ะ
อบกล้วยก็เป็นหน่วย ครับ
ถ้าเผาเนี่ยคือได้เป็นละเอียดมาเลยอีหยังเผาก็คือเผาไปเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ใหม่เผาไปเลยแต่อบนี่คือว่าเอากล้วยเข้าไป
ค่ะ
อบเป็นครับ
ออกมาเป็นหน่วยกล้วยคือเก่า
ครับเป็นหน่วยกล้วย
แม่นค่ะ
<laughs> โอ้แน่นอนแน่นอน
ค่ะ
แล้วบัดนี้น้ำส้มควันไม้ที่มาถืออยู่หันนั่นคือได้มาจากตรงนี้
แม่นค่ะ
ครับ
เอาน้ำส้มควันไม้อีหยังคือใสแท้บัดนี้ครับมันแม่นอยู่บ่เหรอ
อืม
ค่ะ มาเบิ่งเตาของเราเนาะค่ะ
มาเบิ่งมาเบิ่งครับมาเบิ่งบ่องที่ป้องป้องที่เอา
อ๋อ
ค่ะ
น้ำส้มมันมา
ครับ
จั่งซี้เราก็เผาเป็นถ่านได้ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อ
ไม้แบบนี้ ออกมาเป็นถ่านได้เบิดเดะค่ะ ไม้ไผ่ก็ออกมาเป็นไม้ไผ่ค่ะ บ่เป็นเถ้าเดะค่ะ
อืมครับ
ค่ะ เอาไม้เข้านี่นะคะ อันนี้เตาจะเป็นสอง สองถังค่ะ ค่ะ เอาไม้เข้าในถังนี้นะคะ
ครับ
เลี้ยงไม้ให้เต็มนะคะ เราเอาไม้เล็กลงก่อน แล้วก็ไม้กลาง แล้วก็ไม้ใหญ่นะคะ เพราะว่า ระบบไฟเฮาจะขึ้นเทิงแล้วก็ลงไตนะคะเฮาจะจุดไฟหน้าเตาจากนี้นะคะแล้วก็เอาความร้อนแล้วก็เอาความร้อนเข้าไปดึงเข้าไปในหันนะคะเขาจะดูดความร้อนเข้าไปค่อยๆดูดความร้อนจนเขาได้ความร้อนเต็มที่แล้วเขาก็จะเผาไหม้ของเขานะคะเพราะถ้าควันบ้าควันบ้าจะขึ้นตรงนั้นเพราะถ้าควันบ้าขึ้นเพราะถ้าเนี่ยค่ะควันบ้าจะออกจากปล่องนี้ค่ะแล้วเขาจะเอาทอตัวนี้กาบกล้วยของเขาเนี่ยค่ะมาอ่านคุ้มไว้ เพื่อจะเอาน้ำส้มควันไม้น้ำส้มควันไม้เขาจะออกจากปล่องนี้ค่ะเขาจะเอาถังมาร้องเอา
ครับ
น้ำส้มควันไม้จากปล่องตรงนี้นะคะเขาจะเป็นการความแน่นค่ะคือการความร้อนปะทะความเย็น
ครับ
เขาจะเอาน้ำมาฉีดเขาเอาน้ำมาฉีดให้เขาเย็นฉีดพ่นให้เขาเย็นเพื่อความร้อนจะปะทะความเย็นความเย็นเป็นการความแน่นเกิดเป็นน้ำส้มควันไม้หยดลงมาจากนี้ค่ะ
ครับผม จังสิได้ออกมาเป็น
แม่นค่ะน้ำส้มควันไม้เขาจะใสแบบซี่ค่ะ
ส่วนที่หัวเชื้ออย่างดีเลย
ค่ะแต่ว่าในแปลงของเขาเนี่ยค่ะจะเอาไว้สามเดือนก่อนจังจะมาใส่ได้ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าถ้าเราใส่ก่อนสารท้าเขาจะยังอยู่แล้วบัดที่นี่ถ้ามีสารท้าอยู่เขาไปฉีดพ่นอ่าต้นไม้ของเขาเนี่ยค่ะเขาจะปิดปากใบปากอ่าต้นไม้เขาจะว่าสามารถกินอาหารได้ว่าสามารถรับแสงแดดได้ต้นไม้เขาก็จะแห้งตายค่ะนี่คือการว่าเป็นอย่างคือใส่น้ำส้มควันไม้แล้วเป็นอย่างคือว่าเพิ่นบอกว่ามันจะใบลวกแห้งตายเพราะว่าใส่บ่ถูกวิธีแล้วค่ะ
อ๋อ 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 นั่นคือนี่คือเคล็ดลับที่เฮาองค์ความรู้ของเฮาได้ศึกษามา
ค่ะ ค่ะ
จากน้ำส้มควันไม้ประโยชน์จากน้ำส้มควันไม้
ค่ะ แม่นค่ะ
ปลอดสาร
ปลอดสารค่ะ
บ่แม่นว่าออกมาได้มาปึ๊บเนี่ยเอาไปฉีดเลยบ่แม่น
ค่ะ ว่าแม่นค่ะ
อ๋อ
สามเดือนเขาจังใส่ได้ค่ะ
ต้องทิ้งไปสามเดือน
แม่นค่ะ
แล้วก็ต้องเป็นน้ำแบบใสๆแบบนี้
ค่ะ
ก็บ่ถึงกับว่าใสคักก็คือเป็นน้ำแบบหัวเชื้อแบบนี้คักๆเลยน่ะเนาะจากกระบวนการ
ค่ะ ค่ะ เตาอบถ่าน
เตาอบถ่าน
ค่ะของป๋าอวบเป็นศิษย์ป๋าอวบจากมาบเอื้องค่ะ
แล้วก็ อ๋อตอนนั้นคือต้องให้เครดิตต้องให้เครดิตของอาจารย์เพิ่นเนาะ
แม่นให้เครดิตของอาจารย์เพิ่นค่ะ
เฮาเป็นศิษย์มีครู
แม่นค่ะ
เฮาได้ไปศึกษามาจากเพิ่น
ค่ะแม่นค่ะ
แล้วมา แล้วมาเฮ็ดใช้
ค่ะ ค่ะ
ได้จริงไหม
ได้จริงค่ะ
อ๋อนี่คือ
ทานก็ได้ใส่น้ำส้มควันไม้ก็ได้ใส่ค่ะเป็นอย่างว่าเป็นกินปิ้งย่างคือย่านมะเร็งเพราะว่าเขามีสารท้าจากอ่าทานจังซี่นะคะ
อ๋อนั่น
จ้ะของท่านเฮานี่สิอบไล่สารท้าออกเบิดก่อนเวลาเขาจะปิดเตาเนี่ยค่ะเขาจะไล่สารท้าออกเบิดก่อน
ครับ
เปิดหน้าเตาไล่สารท้าออกเรียบร้อยแล้วเขาจึงปิดเตาค่ะ
นั่นคือวิธีกรรมวิธีของการที่ได้น้ำส้มควันไม้ได้ประโยชน์สูงสุดแท้ๆ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ได้ทานที่ได้คุณภาพน้ำค่ะ
เอาแล้วบัดนี้ผู้ใดอยากได้น้ำส้มควันไม้เฮ็ดจังไดล่ะครับบัดนี้สิเข้ามาที่ฟาร์มมีคิดฟาร์มนี่เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ครับแบ่งเกษตรกรในเปียง
มีคิดฟาร์มค่ะ ขายนะคะ
ครับผม
ถ้าเป็นขวดนี่นะคะพอ
มีหลายมีหลายได้แบ่งขาย
มีหลายได้แบ่งขายอยู่ค่ะ
อืมขายจะไอ้ขวดจักบาทครับเนี่ย
เฮาขายลิตรละร้อย ร้อยสามแม่น
ลิตรละร้อย ได้บักหลายร้อยเดียวเองนะ
แม่นค่ะ
ว้าว
ใส่ได้นี่บ่แม่นว่าเอาไปใส่เลยเด้เนี่ยค่ะ
คุ้ม
ผสมน้ำก่อน
วิธีใส่คือต้องผสมน้ำ
ค่ะเจือจางน้ำก่อน
ในอัตราส่วนประมาณถังหนึ่งยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรนี่ใส่ประมาณสี่ช้อนโต๊ะ
สี่ช้อนโต๊ะ
แม่น แม่น
สี่ซ้อนแกง
สี่ช้อนแกงบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ
อ๋อ บ่แมนว่ายี่สิบลิตรเทลงขวดเดียวเลย
บ่ได้เด้ค่ะ
อันเกลี้ยงตับ
แม่นค่ะ
<laughs> อ้าวนั่นครับคือเกษตรคำว่าอินทรีย์
ค่ะ
มันก็ต้องมาจากรักษาและก็ซอยบำรุงใบ
ค่ะ
ดินเฮาก็เพาะจากดินเฮาก็ปรุงดินหมักดินขึ้นมาเองแล้ว
ค่ะ
แล้วมาจนหอดวิธีใส่ยารักษาจากเตาอบถ่านธรรมชาติสุดยอดถือว่าครบวงจรของเกษตรอินทรีย์อีหลีอ่าแน่นอนสุดยอดครับเอาเอาขอบคุณหลายๆ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าเขาพูดได้อยากได้ก็เข้ามาซื้อมาเอาเด้อครับเด้อ
ค่ะ
บ่แพงได้บักหลายลิตรหนึ่งร้อยเดียวนึงแม่เนาะ
แม่นค่ะ <laughs>
<laughs> แล้วก็บ่ได้ใส่เทียเดียวเนาะใส่ทีละสามซ้อนเนาะครับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ยี่สิบลิตรสิบกว่าลิตรไพ่สะพายเป้ถังฉีดยานี่ประมาณยี่สิบลิตรนี่
แม่นค่ะ ได้ออมสวนค่ะ
อยากให้บอกเป็นแรงกำลังใจนะครับแรงกำลังใจให้ผู้อยากเฮ็ดเกษตรอินทรีย์คือจังไหน มีความคิดแบบใดเราอยากให้บอกเป็นกำลังใจผู้ที่ท้อหรือผู้ที่อยากเฮ็ดเกษตรนะครับ
เกษตรเนาะค่ะ การสิลงมือทำเนาะค่ะ อยากให้ศึกษาก่อนเนาะค่ะว่าเรามักแบบใด เราอยากเฮ็ดแบบใดนะคะ ค่ะ เราต้องวางแบบแผนก่อนนะคะ
ครับผม
แล้วเรามาลงมือทำเบิ่ง มีทุนแล้วก็ต้องมีใจนำนะคะ จั่งจะเฮ็ดเกษตรได้นะคะ ความอดทนนำค่ะ ท้อได้แต่อย่าถอยค่ะ
อยากให้บอกพิกัดอีกที่หนึ่งแน่ว่าอยู่ไสหม่องใด
ค่ะ อยู่หมู่สี่นะคะ อ่า บ้านขมิ้น ตำบลนาโพ อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ของเราเด้อค่ะ มีคิดฟาร์มค่ะ มีทางใน TikTok นะคะ
ครับผม
ค่ะ ตอนนี้หลักๆก็คือมีใน มีใน TikTok มีในอ่า เอ่อ มีคิดฟาร์มนะคะ เฟซ เฟซบุ๊กค่ะมีคิดฟาร์มค่ะ
แอปซี มีคิดฟาร์ม
ไปกดติดตามกันได้เด้อค่ะ
เอา อ่าครับฝากเป็นกำลังใจขอบคุณขอบคุณหลายๆแม่คร
ค่ะ ขอับคุณค
บ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับคุณพี่ครับผม
่ะ